หันไปดูลูกของเธอดิ ลูกสะใภ้ เออ ลูกพ่อ สวัสดีค่ะคุณพ่อ หวัดดีลูกเออ คุณพ่อคะ เสียงเย็นกว่าป้ามันปี้ตายไหมเนี่ยเลือดนี่ ลูกมาอยู่นี่บายไหมลูก ถ้าอยู่ไม่บายแปะหม้อไปลูก เออ แปะป้าไปนอนกลางค่ำกลางคืนอยู่กับมัน ช่วยตักน้ำหุงข้าว ช่วยบีบช่วยนวดนะ ถ้าไม่ได้ไปครูหนูจะ ครูตาหนู หนูเมียมาไม่ได้ จังว่าครูตาหนูก็ดี อันเอาราดมาจ่ายแต่นั่งหรือว่ากลับหนู เต้นแปด คืนนี้เล่นกันแหละ ลูกกูไม่ต้องแคบเลิก ไม่ต้องแคบเลิก กูให้ก็ลอยไป ให้ใครเลยไปกะ ให้ลูกกู จัดเลยเนี่ย จังเมืองนี้เดี๋ยว แล้วโม่ตั้งใจโม่น้ำลาย ไม่ใช่โม่เลย เอ้ย พูน แหวนคือมันพอที่เคารพ แก่พระพุทธเจ้า คือว่าโจ้เขานายพูนลงจากกอมเปียเลย แต่นี่กอมเปียแต่เล็ก ว่าป้ายิงตายของลุยจะหมด ลง กูนี่ก็เชื่อไอ้ลง ไอ้ลง บางทีก็อยาก ถ้าว่าจะ ถ้าหญิงก็อยากไอ้ลงดอ ไอ้ลงดอลอดดง ถึงกูใจ เออ ก็อยากงอโจ้ปูน นี่ก็จะไหว้บังคมเพคะ ไว้เล่นมันพูดจริงเลยวะ นี่ก็จะไหว้บังคมพะยะค่ะ เกล้ากระหม่อมนี่พร้อมที่กระรับสั่งของทูลกระหม่อมพ่อตลอด โอรสพูนได้ยินแล้วไหมเมื่อกี้ว่า ลูกของเราอยู่ที่หนึ่งฤทธิแดนนิวัฒน์กลับมาสู่นิเวศ ให้ประกาศทางวิทยุหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ เกล้ากระหม่อมประกาศทุกช่องแล้วพะยะค่ะ ช่อง 5 ประกาศ ช่อง 7 ประกาศ ช่อง 4 ประกาศ ช่อง 3 ประกาศ ประกาศหมด ไม่ที่ประกาศในพ้นช่องบอก ประกาศในช่องบอก พลาดไม่ที่ประกาศในพ้นไปโรงพยาบาลพะยะค่ะ พยาบาลช่องอะไรของแกอยู่ ช่องคลอดเลย เลยแต่โอเค ประกาศหมดเนี่ยเลือดไปนี่ ถึงบอกพ่อแม่พี่น้องอยู่หน้าโรงหนังก็ประกาศไป ไม่ต้องกลัวแล้วกับโรคโควิดนี้ เออ ไม่ต้องกลัว ไม่เป็นโรคโควิด เราอยู่มาจะถึง 200 ปีเราตายอยู่แล้ว แต่ประชาชนคนก็กลัวนะ มันเป็นโรคติดต่อ โรคติดต่อนี่เบิด ลางคนไม่ใคร่ไปโจ้ฉีดยา ไม่เอาพันพรือ ไปฉีดแต่กับยาไม่ใช่พรือเลย ตายเพราะฉีดยา คนมางานศพลุย ถ้าตายเพราะโรคโควิดจะก็เผาเลย ทำไมนายพูน พระสวดก็ไม่เจอสวดพระ ตั้งนะโมเป็นนะแม่ นะแม่ตัสสะ ไม่ใช่นะโมตัสสะเลย ปนนั้นส่วนโดดตายคนหนึ่งเหมือนเจ้าพร เขาบนในพระไปสวด พระสวดตั้ง 3 โลเลย <laughs> ไม่ถูกเข้าแก่ เรียกว่าบอกลาแล้วว่าเลือด จัดคนกลัว พระก็กลัว จริงตายกันตายไปนี่ตอนไร โยมไม่ถึงเท่าไหร่ปีตายอยู่แล้ว เดี๋ยวกลัวต่างๆ นานา นี่กลัวอะไรมันนะ ไอ้หลังคนเดียวลินตากาเลว่านายก ก็ไม่ได้ความเป็นแล้ว เหยียดแหม่มของแพงไป อยากเจอแตกเลือดก็ไม่ได้ของแพง แต่เล็กบนนาบ้านเราลุย ทำนี้ก็ทำนาเป็น นายกไม่ทำนา ปลูกปาล์มเดี๋ยวนี้ กูนู่ปลูกปาล์มเดี๋ยวแล้ว จังหวัดแต่งให้กระดัดนั่งได้ 300,000 ทอง หอบเหลือไป หนุกนี่ คืนนี้เราเล่นหนัง เล่นหนุกๆ นี่เราเล่นไก่หนุก เล่นถวายตายายก็ นี่ลูกหลานก็ถูกเบอร์แล้ว ตอนวันที่ 16 หลักๆ 17 เบอร์ 6 17 อย่าลืมนะ อย่าลืม อย่าลืม กูจุดธูปมันลงเหลือการหนึ่งพอดี เป็นไงนายพูนจะบอกเบอร์เขาอีกเหรอ ถ้าถูกไม่เป็นไร นายพูนต้องปิดนะ ไม่ตามใจแล้ว สุดแล้วแต่ดวงของมนุษย์ จันดุดแต่แล้วแต่ดวงของคน นี่เหมือนกันเลย คือเรื่องพรหมลิขิตชีวิตของมนุษย์ คือมนุษย์เรา มนุษย์มันไม่เพียงพอ ได้เท่านี้เอาเท่านู้น ได้เท่านู้นเอาเท่านั้น ลางคนยังผัวเลยเอาผัวเลย ลางคนยังเมียเลยเอาเมียเลย เย็ดไม่รอดแล้วก็ยังเอาเลย อาทิเช่นใครมั่งอะนายพูน หนังแล้วเลย โบหนังแล้วเลย หนังแล้วด้วยเกลือดู เกลือไหนอะ เกลือยิ้มโด ยอดไม่ใช่เล็ดแล้วนี่ มันว่าเอามาเลย แต่เดี๋ยวว่าไม่เชื่อ ก็น่ามั่ม เย็ดผมเย็ดไม่รอดก็มันครดเอา ได้ตายกันเลย ใครเหรอ มันบอกมาเลย แต่ไม่เชื่อ ได้ตายเลย ได้อยู่ตึกกันไปนี่ โตกับได้รีมเราได้พ้นแหละ ตั้งเดินไม่เตรียมปานนั้นแหละ แล้วหนังโคลงเคลงเป็นไงมั่งอะ หนังโคลงเคลงกลัวเมียอย่าไปยุ่งไปตะ เมียมันไรโยกินเหล้าโม่แรงกว่าผัวมันนะ แต่เด็กนี่โยไม่รู้มันกินเลยไหม ไม่แล้วนะ โยเหล้าแพง ไม่กินแล้ว กินเหล้าตุก ตอนนี้ลอยแหลมโดด ตอนนี้ใบโยปลาหาย หาย เพิ่มจะได้ผักบุ้งกลางดอนกลางคลองหายตะเพ นี่ไม่เตียได้ปนบ้านแม่กาเซียน บ้านโนราเซียน เจอเลย ไม่เตียได้กันนี่ ยังครบ นู่นกับข้าวผัด ข้าวผัดหมู ผัดเครื่องแกง ผัดอะไร เดี๋ยวตังค์นู้นอย่างตังค์ตะนาเลย มันจะกินที่ไหนนั่งกันนี่ โอ้ ไปกินบ้าน ตัวมันกินไม่ลงก็กินแล้วมันบ่าบัดไม่ออก กัดพุง นายพูนประกาศให้เราด้วยนะ นายพูน พี่เรื่องกลับมาวันไหนบอกให้แต่งงานปั๊บปะนะ กลับมาปุ๊บไปแต่งปั๊บไปเด็ดติดจิเลย เปิดกลับมาปุ๊บแต่งปั๊บมันจะจิเลย เปิดปุ๊บติดปั๊บ หรอยตายเด็กนายโย ป้าป้าปะนี้ เอ้ ลุงพูน ถ้าสมมติว่าน้องแต่งงานวันไหน ลุงพูนช่วยเหลืออะไรบ้างให้ลุงพูน นี่ผมรับหนังเล่นไงปากเอกถึงรู้ อีผมโนราเขา โนราอะไรมั่งอะ โนราเซียน รับว่าบทดีโนราเซียน เสียงหวานแต่เด็กเฒ่าๆ นายโยไม่เฒ่าต่อได้แล้ว 99 แล้ว แก่ 900 แล้ว รับหนังอะไรบ้างอะ ก็หนังริม หนังกลองแกลง หนังรุ่งโรจน์ หนังปัง ถึงหนังเดี๋ยวไปรำบทเดี๋ยวใจก็รับกระจาดน้อง หนังน้อง หนังนัด รับกันได้เม็ด เล่นกันได้กุ้งกิ่ง นี่บ้านเราก็ไม่สนับสนุนเท่าใด นี่ปลานครเราไปเล่นวันก่อน พาลูกกูไปให้ หนังเด็กๆ ก็เล่นเป็นอ่านจบ ครูไรก็ลืมชื่อแล้ว แต่ครูไร 100 กว่าปี ครูพริก ครูพริง ครูพริก อายุ 100 กว่าปี ก็สนับสนุนหนังปะนูก็ ชมรมก็เสียดายเอง ก็ให้หนังมาเบิ้ลสอง เอาเบิ้ลพัน ก็ให้หนังเบิ้ลพันถึงเลย ก็ให้ลูกกูเลยเรียบร้อย กามันกาไรก็เหลือนี่เล็กๆ น้อยๆ ตามมีตามเกิด ก็ให้โบหนังน้องๆ เล่นกันไปจากสงขลามั่ง หนังที่นครมั่ง สุราษฎร์มั่ง กี่หนังไหนคือนั้นนะ ถูกฟัง หนังเสียหนังเล่นกันเลยอะ บ้านเราปี้เลย เด็กเนี่ยหนังเด็กอิดไม่ใช่สนับสนุน เด็กมันแข็งใจไปเลย มันจะติดยาบงยาบ้ามั่วหมดไปเลย ลำบากที่ท่าหาเลือดไปนี่ ทางรัฐบาลก็เรื่องเงินก็ลุยเรื่องมันเลย เดินตามแล้วตามแล้ว ตามก็ดีตายโหง ไม่รู้ตามไร เดินใบแล้วขุดแล้วขุดแล้วต้ม ต้มไม่แล้วเหยียบ เหยียบแล้วก็น้ำราดกูเล่น แล้วเครื่องพลัดไปในกูบลืน นี่เลยทำได้สนับสนุนเด็กมันไปพรือเลย มันตายโหงลงพรือ เด็กได้ทำงาน เด็กได้มีความรู้ หัดหนังลุงดี ลูกๆ หลานๆ แต่ว่าดังกันได้วันไหนกว่าเปี้ยรวยนี่ ดีกว่ารัฐการลาว แต่ว่าเล่นไว้ดังนานนั้น นี่เราเล่นกันแก่แล้ว เล็กพอเราไปเดินกล้องเราเล่นจริง เล่นเอาจริงเอาจัง พอเราไปกล้องนี่แก่แล้วมั่งนี่ อย่างพล้ำไปแบบนั้นเนี่ย กรดเกลียดลวดเลียด กลอกแกลกกลอกแกลก ถึงเด็กนายโยมจบปริญญาโทปริญญาตรี เล่นหนังสือหนังเทศ มันเขียนเรื่องหนังเรื่องแนด มันเขียนได้เพ เราเขียนปีเลยนะ เขียนเปรตเพื่อนะ เราเขียนเป็นสระไม่ถูก สระอง ไม่รู้เขียนเพื่อ อง อ อ อ ง อ เง ห้อง เราใส่สระองไป กล้อง กลอ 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 อร่อยเลย ไม่ใช่เขียนไม่ใช่ถูก ลำบาก เรื่องคนแต่เล็กก็ช่วยยากไป กล้อง กลิ้ง แกลก อะไรก็จะชื่อ